ยินดีต้อนรับสู่ Sky to Road ช่องของคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีและสุดยอดวิศวกรรมจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารล่าสุด หรือยานยนต์ที่ล้ำสมัยที่สุดเราจะเจาะลึกทุกรายละเอียดเพื่อนำเสนอเนื้อหาที่แท้จริง ให้ข้อมูลครบถ้วนและน่าติดตามวันนี้เราจะมารีวิว AMX ห้าสิบหก Leclerc รถถังรบหลักของฝรั่งเศสที่ทันสมัย แสดงถึงนวัตกรรมสมรรถนะและพลังในการรบ AMX ห้าสิบหก Leclerc ได้รับการตั้งชื่อตามนายพลฟิลิป Leclerc ผู้บัญชาการกองกำลังฝรั่งเศสเสรีในสงครามโลกครั้งที่ สอง เป็นหนึ่งในรถถังรบหลักที่ล้ำสมัยและน้ำหนักเบาที่สุดในโลก พัฒนาโดยบริษัท จี ไอ เอ ที Industry ซึ่งปัจจุบันคือ Nexter Systems เพื่อทดแทนรถถัง AMX สามสิบ ที่ล้าสมัยของกองทัพฝรั่งเศสเริ่มเข้าสู่สายการผลิตในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันกับยุคสมัยใหม่ หนึ่งในจุดเด่นของ Leclerc คืออัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักที่ประมาณ ห้าสิบหก ตัน มันเบากว่ารถถังหลักตะวันตกอื่นๆ เช่น เอ็ม หนึ่ง Abrams หรือ Challenger สอง แม้จะมีน้ำหนักเบาแต่ก็ไม่ได้ลดทอนพลังการป้องกันหรืออาวุธ รถถังนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล วี แปด เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ ทำให้ Leclerc มีความคล่องตัวสูงความเร็วสูงสุดบนถนนสามารถทำได้ถึง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนภูมิประเทศที่ไม่เรียบ ระยะปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เมื่อใช้ถังเชื้อเพลิงเสริม ในด้านอาวุธ Leclerc ก็ไม่แพ้ใครมันติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร รุ่น ซี เอ็น หนึ่งร้อยยี่สิบถึงยี่สิบหก ซึ่งรองรับกระสุนมาตรฐาน NATO สิ่งที่โดดเด่นคือระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ที่ช่วยลดจำนวนลูกเรือจาก สี่ คนเหลือเพียง สาม คน ได้แก่ผู้บังคับบัญชาพลปืนและคนขับระบบนี้สามารถบรรจุกระสุนได้ภายในประมาณ สี่ วินาทีทำให้สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องและลดความเหนื่อยล้าของลูกเรือ อีกทั้งยังช่วยลดขนาดรถถังซึ่งเพิ่มความลับในการเคลื่อนไหวและโอกาสรอดชีวิต ระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยยังทำให้ Leclerc ได้เปรียบในสนามรบรถถังนี้มีระบบควบคุมการยิงดิจิทัลเต็มรูปแบบ ประกอบด้วยกล้องอินฟราเรดกล้องตรวจจับระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระบวนการเหล่านี้ช่วยให้ Leclerc สามารถยิงเป้าหมายได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ ในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้ายทั้งผู้บังคับบัญชาและพลปืนมีระบบเล็งอิสระ ซึ่งรองรับความสามารถ Hunter Killer ทำให้สามารถหาเป้าหมายใหม่ได้ในขณะยิงเป้าหมายปัจจุบัน Leclerc ยังมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง ใช้เกราะคอมโพสิตแบบแยกส่วนที่สามารถอัปเกรดได้เมื่อมีภัยคุกคามใหม่ๆเกราะนี้ออกแบบมาเพื่อทนต่อกระสุนเจาะเกราะและระเบิดรูปทรง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวเอง เช่น GALIX ซึ่งติดตั้งเครื่องยิงระเบิดควัน ตัวรับสัญญาณเลเซอร์ และระบบต้านอาวุธนำวิถีอินฟราเรด บางรุ่นยังติดตั้งเกราะปฏิกิริยาและระบบต้าน ไอ อี ดี เพื่อความอยู่รอดในสงครามแบบไม่สมมาตร Leclerc รุ่นปรับปรุงเช่น Leclerc XLR ได้รับการพัฒนาเพื่อรองรับโครงการปรับปรุงสกอร์เปียนของฝรั่งเศสมีการติดตั้งระบบจัดการการรบใหม่ อัปเกรดระบบสื่อสารเพิ่มเกราะเสริมและเชื่อมต่อกับระบบโดรนเพื่อการรับรู้สถานการณ์ในสนามรบแบบเรียลไทม์ สิ่งเหล่านี้ทำให้ Leclerc ยังคงมีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพในอนาคต นอกจากฝรั่งเศสแล้วสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังเป็นผู้ใช้งาน Leclerc โดยรุ่นส่งออกได้รับการปรับแต่งพิเศษให้เหมาะกับสภาพทะเลทราย เช่นระบบระบายความร้อนพิเศษ เครื่องปรับอากาศและระบบเฉพาะอื่น ๆ ที่ช่วยให้ Leclerc ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย อีกจุดเด่นหนึ่งคือความง่ายในการบำรุงรักษา ระบบวินิจฉัยอัจฉริยะและชิ้นส่วนแบบแยกส่วนช่วยให้ซ่อมแซมได้ง่ายและเร็ว ลดเวลาที่ต้องจอดซ่อมซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในภารกิจระยะยาว Leclerc เป็นตัวแทนของแนวคิดการรบของฝรั่งเศสที่เน้นความเร็ว ความยืดหยุ่นและเทคโนโลยีมากกว่าพลังทำลายล้างที่มากเกินไป มันถูกออกแบบมาเพื่อการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็ว การปฏิบัติการต่อเนื่อง และการทำงานร่วมกันในกองกำลังผสม ระบบดิจิทัลของมันช่วยให้สามารถรวมเข้าในแนวคิดสงครามเครือข่ายที่ข้อมูลและการสื่อสารมีความสำคัญอย่างยิ่ง แม้ Leclerc จะถูกผลิตในจำนวนน้อยกว่ารถถังรุ่นอื่น แต่ก็ได้รับการยอมรับในด้านคุณภาพมากกว่าปริมาณ ถือเป็นผลงานของวิศวกรรมฝรั่งเศสที่ใช้การออกแบบที่ชาญฉลาดแทนที่จะเพิ่มขนาดหรืออาวุธ ที่ Sky to Road เรามุ่งมั่นในการนำเสนอรีวิวเชิงลึกแบบนี้ ที่ซึ่งสมรรถนะมาบรรจบกับความแม่นยำ และประวัติศาสตร์บรรจบกับเทคโนโลยี AMX 56 Leclerc ไม่ใช่แค่รถถังแต่คือผลลัพธ์ของวิวัฒนาการด้านการออกแบบและยุทธศาสตร์ที่ยาวนาน จากบทบาทในสนามรบไปจนถึงนวัตกรรมทางเทคนิค มันยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องจักรที่ได้รับความเคารพมากที่สุดในระดับโลก หากคุณชอบเนื้อหาที่เจาะลึกแบบนี้ และอยากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะจากทั่วโลก ทั้งบนบกกลางอากาศ หรือในอนาคตอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อสนับสนุนและติดตามเนื้อหาคุณภาพต่อไป Sky to Road ที่ซึ่งเครื่องจักรพบกับจิตวิญญาณนักสำรวจ